เติมเกม ยี่สิบสี่ เว็บเติมเกมอันดับหนึ่งของไทย ด้วยระบบอัตโนมัติใช้งานง่ายและรวดเร็วที่สุด มาพร้อมกับส่วนลดสูงสุดถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์กับทุกค่ายเกมออนไลน์ ไม่พอเท่านี้เรายังจำหน่ายบัตรเติมเกมที่ถูกที่สุดณตอนนี้ หากสนใจคลิกลิงก์บนโปรไฟล์ได้เลย เติมเกม ยี่สิบสี่ ให้คุณฟินทุกการเติมเกมได้แล้ววันนี้
สวัสดีพี่น้องชาวไทยที่ใช้ออกซิเจนหายใจและกำลังงงกับ map ใหม่ RoV ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วช่อง หนึ่งห้าหนึ่ง มาครับวันนี้ก็จะมาลองของใหม่อีกแล้วเมื่อวานลองแวนไปนะ รู้สึกว่าก็ใช้ได้แต่วันนี้นี่ครับเห็นอะไรไหม spell ของเรา Excuse อื้อหือบอกเลยว่าเขาบึ้มบั้มแน่นอนนะลด cooldown จาก เก้าสิบ มั้งเหลือประมาณ ห้าหก วิ น่าจะ หก วินะครับ ลองไปเล่นมาแล้วโหโคตรบึ้มบั้มนะ ถ้าใช้ถูกจังหวะนะครับ ต้องใช้ last only เท่านั้นนะเพื่อนไปใช้เปิดเลือดเต็มอันนี้ไม่เอานะ อันนี้ห้านะเพื่อน เอาเป็นว่าของดีนะผมบอกเลยแล้วกันว่าของดีนะครับ ลองไปใช้กับ off ตัวอื่นก็ไม่ค่อยถูกใจนะ แต่อยู่กับ Murad นี่โคตรมันจริงๆ อ่ะ หยุดโม้สักครู่นะครับ มาโฟกัสกันในเลนดีกว่า เจอตัวล่ารอยยิ้มอีกแล้วนะครับ โอเมน เฮ้ย จังหวะนี้อย่าบอกนะว่า first blood ไม่น่าห่วง skill หนึ่งมันมีเหตุผลอยู่นะเพื่อน คือผมจะรอให้สองเขาหมดไง แต่ไม่คิดว่าเขาจะหนีรอดการจับกุมไปได้ น่าเสียดายจิมจิม ต้นเกมพยายามกดให้เยอะครับ เพราะว่าหลังจากเวลสี่ไปเราก็จะยิ้มไม่ออกแล้วนะครับ ถ้าโอเมนเล่นเป็นนี่ Murad อยู่ยากมากๆจริงๆนะ ก็ให้เหลี่ยมให้มุมไว้เล่นแล้วกันนะเพื่อน พยายามอย่า ulti ยัดหน้าใส่โอเมนนะครับ Murad มันมันอมตะก็จริงอะแต่หลังจากหมดนี่ก็โอเมนล็อกสวนได้เลยนะครับ เดี๋ยวนี้โอเมนจับจังหวะกันได้หมดแล้วนะครับ ulti เรามันไม่ค่อยได้น่ากลัวขนาดนั้นนะสำหรับพวกตัวพวกเนี้ย อืม แต่จะน่ากลัวสำหรับพวก carry พวก mage ครับ เพราะว่าแรงโคตรๆถ้าเกิดอะนะเอ่อโอเมน อ่าถ้าโอเมนไม่กลับเลนอย่างนี้เราได้เปรียบนะเคลียร์ก่อนเติมก่อนนะครับ ได้แบบนี้เสร็จก็ไม่ต้องอยู่แล้วนะครับล่างพยายามวิ่งไปเติมเพื่อนจะคุ้มกว่านะ อุ้ยแล้วนาคอสไล่สุด เกินไปพี่ชุย เอาไงหรือจะเอา Dark Slayer โอเคถ้าเดินมาเหลี่ยมนี้ก็ต้อง Dark แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าด้านลิเลียไม่ยอมให้ไปง่ายสับขู่ไปก่อนเอาโยนไปไหนเพื่อน โอเคเดี๋ยวผมตีรอ Murad นะครับเอ้ยตีรอนาคอสนะไม่ออก เดี๋ยวให้เขามากด punish ลาดเอานะตอนใกล้ๆจะตุย พอเหอะลิเลียขอเหอะว่ะตัวเนี้ยขี้เกียจไปตีมังกรเออนั่นแหละง่ายๆครับไปเพื่อนแยกย้ายกันไปเติบโตดีกว่าเราก็คุมเลนล่างเหมือนเดิมครับนาคอสแยกฟาร์มป่า ตามตัว เสียว ล้อเล่นนะครับจริงๆถ้าโดนมามันก็อาจจะไม่ตายนะผมคิดว่าน่าจะแค่แบบเฉียดๆอ่ะเออเราคงดิ้นออกมาได้อยู่ แต่ถ้าไม่โดนก็คือดีที่สุดนั่นแหละ เอ้ยนาคอสจัดไปเพื่อนคอยปาดแบบเต็มชุดเต็ม combo ครับแล้วนี่เขาเรียกว่าพระเอกมาตอนจบ ขอโทษที่หน้าด้านเพื่อนแต่ขอนะตัวนี้ เดือดจุดๆเลยนะครับเออ ไปแบ่งกันดี ขอมั่งได้ปะละ แต่ส่วนตัวนี่ผมไม่ค่อยซีเรียสนะถ้าเวลาโดนลัดอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่ามันแค่ใครได้ kill ไปก็ก็โอเคแล้วครับเว้นแต่จะเป็นช็อต mega อะไรเงี้ยเออถ้ามามาแย่งตัวสุดท้ายผมนี่ อุ่นนิดๆเลยนะจริงๆเอาได้ kill ซะงั้น ก็นั่นแหละครับลุยกันต่อ เดี๋ยวขอเก็บ stack แล้วเข้าไป นัวตรงเลนกลางก่อน ฟึบฟับปิ้งฟรึดอย่าทำค่อย โอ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 เครอดครับ กลับบ้านให้ไว ไปครับลุยกันต่อตอนนี้เหลือป้อมกลางนะที่ยังไม่ได้นอกนั้นได้หมดแล้วนะป้อมนอกเขา โอเคแครอทสวยเพื่อนเฮ้ยผัก เออโอ้โหช็อตนี้ skill สองเอาให้หลบหมดกระบวนท่าที่เท่าไหร่ไม่รู้นะครับแต่เทจัดเดี๋ยวเราแยกมาทำบนให้เพื่อนก่อนละกันนะครับเป็น offlane ก็ต้องคอยทำ creep สูงๆไว้นะนี้ผมบอกทุกคลิปที่ผมเล่น offlane เลยมั้งอืม ผมว่าตัวมันต้องทำอ่ะไม่งั้นถ้า creep ลงก็เล่นยากครับ เอ่อให้เพื่อนดูที่ เอ็กซ์ คิว นะครับอันนี้คือไม่ใช่มันยังไม่ได้ปรับหรืออะไรมานะผมกดพลาดเองอืมถ้าเรากดโดนนี่ cooldown มันนิดเดียวนะครับปุ๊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 บอุ้ยถ้ามี flicker นี่ล้มทั้งยืนนะผมบอกให้ โอเคเก็บ stack ลมไปก่อนครับ ออกรองเท้าลด cooldown บวก Spear of Longinus แค่นั้นได้เลยนะเพื่อนสามารถทำอย่างนี้ได้เลยนะครับ ตาไหนไม่มีตัว ซี ซี เยอะก็ออกมาแล้วกันนะมันจะทำให้เราเล่นง่ายขึ้นครับอย่างเช่นแบบนี้จิ๊ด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  บอกเลยว่าแสบกันเลยทีเดียวเชียวยังไงเพื่อน โอเคนะฮอตเปิดสุดนะครับเก็บลิเลียไปได้หนึ่งตอนนี้ผมกำลังหาจังหวะเล่นอยู่เข้ามา save ไม่ทันนะครับ carry เราเสียบั้มนี่ cooldown เหลือหกวิจังหวะนี้ผมจะสวนใครถอยไม่มีมาดิมาดิอือ เอาไปหนึ่งดอก เอาให้แล้วไง Murad ตัวนี้อลิสนี่ถึงก็ต้องถอยทับกันเลยนะอยู่ต่อไม่ไหว ผมว่าตาไหนที่แบบผมแนะนำให้หยิบเลยป่ะ เอ็กซ์คิว อ่ะคืออันนี้พูดถึงแค่ Murad ตัวเดียวนะครับถ้าเจอหยานเจอฟอร์อ่ะเออแค่สองตัวนี้พอนะ ผมว่าหยิบมาก็ work แล้วนะครับแบบโคตรดีจริงๆอ่ะโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดสาระไว้ก่อนขอบวกต่อมาเลเจอร์มาเลเจอร์เออสวยไม่รอดนะครับทีมผมปิดล้อมไปหมดแล้ว ยังไงเพื่อนมีสิทธิ์ขึ้นบ้านได้สูงมากๆนะครับตอนนี้ฟึบฟึบจริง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  ไปเพื่อนเรามีเทลอยู่แล้วนะครับบ้านบึ้มแน่นอนจึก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  โอเค นั่นมันพังช้าจังคลิปน่าจะเข้าช้านะครับ ถอยเพื่อนมาเล่นเลนอื่นนะครับเลนบนเราทำบึ้มเรียบร้อยตอนนี้เลนล่างน่าจะไวที่สุดแต่ว่า ยังไงไม่ทันอ่ะ ผมยังไม่มี stack พอไปสับโซนให้นะ โอเคตอนนี้มีแล้ว นาคอสเข้าไปเก็บทูเลนได้นะครับ ยิงป้อมกลางหน่อยเพื่อนได้หรือเปล่า โอเคสวย ว่าจะกลับแล้วนะแต่เหมือนเพื่อนเราอยากจะเล่นนะครับไอ้ผมมันคนรักเพื่อนไงทิ้งไม่ได้นะจึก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  ลิเลียครับตามสูตรตัวน่ารำคาญ เอายังไงดีตอนนี้ประชากรเราก็แบบล่อยหล่อด้วยนะครับเลือดก็ไม่ค่อยจะเต็มกันด้วยมีแค่ ยู เอ และจะครบสุดแล้ว ผมทำได้แค่ปาดตอดนะทำอะไรมากกว่านี้ไม่ได้จริงมันมาแล้วนักล่ารอยยิ้มมันมาหาผมแล้วเพื่อน อุ้ยแล้วที่ผมใส่สุดแล้วไงมาลอสดูทรงแล้วรอดหรือเปล่า โอเคห่วงตัวเองก่อนดีกว่า ฟึบฟึบโจครับจังหวะนี้ผมจะสวนมาดิมาดิ เอ็กซ์ คิว เอาให้ไปครับขูดาวกำลังมาผมว่าต้องใส่ต่อไอตัวนี้ไม่มีไม่มีเปลี่ยนร่างใช่ไหมโอเค กอดกลับเอาไปสองนะคุ้มจัด ลุยกันต่อครับกับภารกิจขึ้นบ้านอันสุดท้ายแต่คิดว่าไม่น่ายากนะทีมผมแบบของโคตรเวอร์สกอร์ก็แบบดูดินำฉีกไปเลยนะครับ น่าจะได้อยู่ เฮ้ยมาลอดใจเย็นนะเพื่อน รู้ว่ารู้ว่าแรงแต่รอด้วย โอเค โอเมนนี่ยืนรับมาลอดไม่ไหวนะใครก็ยืนรับมันไม่ไหวครับมาลอดอะตัวโคตรแรง เอาไง นาคอสบอกเอา dark ก่อนนะครับแต่ว่าตีไปเลยเพื่อนเดี๋ยวเราโซนให้นะผมหน้าที่นี้อยู่แล้ว โอเคโอเมนผมว่ามันเดินมาแน่เลยวะเฮ้ยมันมาลื้อแล้วมันมาลื้อแล้วอัวซอบลื้อโอเคมาหลอดจัดดิอัวซอบลื้อ นี่โดนโดนโดนเจยุ้ยผมยิงล้มหมดโคตรแรง ทีมผมมาศูนย์รวมตัวโกงจบจบนะ โอเคแต่ว่ามันก็แลกกันไปคนละหนึ่งเปล่าวะ ยังยังไม่ค่อยเป็นที่น่าพอใจเท่าไหร่ครับผลลัพธ์ในการไฟท์ครั้งนี้แต่ผมไม่กลัวอยู่แล้วถ้าเทลไม่ตายอ่ะจริงขึ้นบ้านได้หมดแหละ เดี๋ยวเก็บ stack กับไอ้อบอบตัวนี้แล้วกันนะคอยสับให้เพื่อนครับ เอาดิโอ้โหผิดเหลี่ยม น่าเสียดายครับ แต่ว่าเทลยิงให้ได้อยู่ นาคอสพยายามฉีกไปที่เลนบนนะตรงนี้ ยังไงเทลเรา เฮ้ย นาคอสจบอย่างนี้ ชัวร์ ทำได้เพื่อน ผมรู้นายทำได้ นั่นแหละ โอ้โห ยืนขี่ยานแอคอาร์สมาร์ทด็อกจัด นี่ แล้วก็จบไปได้นะครับ ทีมผม นึกว่าจะตึงๆซะแล้วนะ ดีที่เพื่อนเราไปทำแล้วก็เอ็นบ้านได้ เอาไปดูผลงานครับว่า Murad เอ็กซ์ คิว ผมจะทำผลงานได้ดีมากน้อยแค่ไหนก็เป็น Conqueror สามสิบเจ็ด ดาวอันดับที่หนึ่งด้วยนะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ถ้าไม่ชอบก็พิมพ์บอกว่าไม่ชอบนะครับ จะได้รับรู้ โอเคสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับ